TRITON ใหม่ All New นะครับระหว่างรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Prime นะครับรุ่นไหนเหมาะกับใคร คลิปนี้พาไปดูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็อยู่กับเรา2คนนะคะเล็กกับฟ้านะครับผมกับรถ Mitsubishi TRITON ใหม่ All New นะครับระหว่างรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Prime นะครับรุ่น Pro มีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะครับในราคา 820,000 บาทครับ
ในรายรุ่น Prime นะคะ ราคาอยู่ที่ 893,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเปรียบเทียบให้ดูแบบชัดๆเลยค่ะ ระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ 73,000 บาท ต่างกันที่ตรงไหนบ้างค่ะ มาเริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ในรุ่น Prime ค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนเป็นไฟ Daytime ค่ะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดแบบ LED ค่ะ มีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ และไฟตัดหมอกเป็นไฟ LED ค่ะ
ครับแล้วก็มาดูกันที่รุ่น Pro นะครับรุ่น Pro นะครับผมทางด้านบนอันนี้จะไม่ใช่ไฟ Daytime นะครับแต่ว่าเป็นไฟหรี่นะครับผมพร้อมกับตัวนี้ก็คือเป็นไฟเลี้ยวนะครับและไฟหน้าแบบ multi-reflector ครับมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแบบ LED เช่นเดียวกันครับ
ต่อมานะคะมาดูกันที่ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กนะคะขอบ 17 นิ้วค่ะ ยางนะคะ 265 65 R17 ค่ะ
แล้วก็ล้อแม็กของรุ่น Pro นะครับจะเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับมาพร้อมกับขนาดยาง 265 70 R16 ครับ
บันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ สีดำตัดกับสีเงินค่ะ
รุ่น Pro นะครับก็จะเป็นบันไดข้างขนาดใหญ่เช่นเดียวกันครับแต่ว่ารุ่น Pro จะเป็นบันไดข้างสีดำล้วนทั้งชิ้นครับ
ไฟท้าย T-shape แบบ LED ค่ะ
รุ่น Pro ก็มาพร้อมกับไฟท้ายขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับหลอดไฟแบบมาตรฐานครับ
กุญแจเป็นแบบ smart key นะคะ เพียงแค่ลูกค้าพกกุญแจติดตัวไว้ค่ะ ก็สามารถเปิดรถที่จากตัวรถได้เลยค่ะ
และสำหรับรุ่น Pro นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทสามารถล็อกและปลดล็อกได้จากรีโมทเช่นเดียวกันครับ
รุ่น Prime กุญแจ smart key นะคะ เพียงแค่ลูกค้าเหยียบคลัตช์ค่ะ และกดปุ่มสตาร์ทได้แบบนี้เลยค่ะ หน้าจอนะคะ เป็นจอขนาด 10 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ แอร์นะคะ เป็นแบบปุ่มกด แสดงผลแบบหน้าจอดิจิตอลค่ะ เกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์หุ้มหนังค่ะ ตัดกับสีเงินค่ะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ แผงประตูนะคะ เป็นลาย Kevlar มาแบบนี้เลยค่ะ จากโรงงานนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction บนพวงมาลัยค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากบนพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยยังหุ้มหนังให้แบบนี้เลยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ สวยงามค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวรุ่น Prime นะคะ ยังเป็นเบาะหนังนะคะ
สำหรับรุ่น Pro นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับวิธีสตาร์ทนะครับก็คือสามารถกดปุ่มเพื่อดอกกุญแจออกมาแล้วไขบิดเพื่อสตาร์ทนะครับผม โอเค ส่วนแผงด้านประตูทางด้านข้างนะครับมือเปิดจะเป็นมือเปิดมาตรฐานสีดำนะครับ ส่วนที่พักแขนนะครับจะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะครับผม ต่อมาตัวพวงมาลัยอันนี้ของตัว Pro จะไม่ได้หุ้มหนังนะครับแต่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ขึ้นลายมาเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัว Pro เลยนะครับผมแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวหน้าจอนะครับตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบเข็มนะครับผมหน้าจอแสดงผล display size ขนาดมาตรฐาน นะครับ หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ของเขาจะไม่ได้หุ้มหนังนะครับผมก็คือจะเป็นแบบพลาสติกสีดำทั้งเซตนะครับผมพร้อมกับตัว คอนโซลนะครับผมชุดคอนโซลอันนี้จะเป็นแบบลาย Kevlar นะครับจะไม่ใช่เป็น แบบสี piano black เหมือนของตัว Prime นะครับ ระบบแอร์นะครับระบบแอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ มาตรฐานนะครับ สวิตช์มือหมุนนะครับผมปรับอุณหภูมิแอร์เบอร์พัดลมนะครับผมแบบมือ ส่วนตัวเบาะนะครับเบาะอันนี้จะเป็นของตัว Pro จะเป็นเบาะผ้านะครับผมปรับระดับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังแบบมือนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีจะโทรมาสอบถามสี่ประตูรุ่น Pro กับรุ่น Prime หน่อยค่ะแตกต่างกันที่อะไรคะ
อ๋อ ราคาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแตกต่างกันยังไง
อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่างกันที่ 73,000ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จะถามว่าสเปคอะมันแตกต่างยังไง
อ๋อ